เออหนิดิพี่น้องปลาตัวใหญ่เติบปลาคอหรือว่าปลาซอนเออ<ม>หกสมัยตะเก,กาว่านี่พี่น้องหกมาตับได้ไรกับบะหมี่แตกบะหมีม่แตก<ม>โลนึงสามานันสามานันงงโอ้นี่พี่น้องโลนึงสามานันงงเอ๊ะตากรอกอันจุดบอยิ่ะกำลังตักใส่ถ้วยพี่น้อ,องเราคอเขาเลยนะมัดเหลือ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อ,นอ,อ,นอ,อ,นอ,องเอ้ยกินข้าวน้ำกันต้มปลาคอสนไม้ยสมนิ่งมาเนี่ตยตะบะางเนีย่ยโอเคเจอเ<า>จอเราเหรอเจาเราด้วยอ่ะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อกวันนี้เขาอยู่ที่บ้านตะกอยเมืองนอกแข้งเซเว่นาเขตพี่น้องเอ้ยเขาชีลง,ห,งห้งเรียนแต่ว่ากายแนกับทีมงานเราเราเลยสวดบรรดาชีมีเมนูเลสเหมือนนี่ ต้มปลาคอเป็นป่ะต้มปลาคอใส่นมายชมไปกินกำลังกาเกียมพักบัวหัวหอมบัวขาวบัวขิงเพราะไหนมาใส่ตบเดี๋ยวโอ้โหเนืเ่อยเป็นเชฟเพืพ่อกาวได้เหนื่อยเลยเนี่ยกำลังใส่เป็นนัวงนิมายชมแล้วก็นกันวจึงไข่เป็นนัวก็ใส่ไลยใส่ปลายใส่หน่อยใส่หน่อย ใส่ลายใส่ลายลดลายก็จะเป็นตะแเส็บอยู่ดอกฮายังบอเห็นปลาคอสามีน้องเลยเบงประคอเพันจมวอขึ้นแต่น้ำเออยังทากำอาไปเอายังไปเอาอยู่บัดเพิ่อขึ้นมาเพิ่นขวยังจิตไทยพี่น้องเบมึงฮะกเิดกาสเกียมแหลมเพื่ออะไนี่เพิ่นนี่ทาแต้มวอฟดเท่านั้นนะครับป่าลูกที่ไฟกับกลางเงื่อนได้กลางเงื่อนขวดเราได้เพ็่น้องเลย ก็จะจงมองนี่ไม่แป้นนะว่าอยูุลมข้าวนี่นะใช่นี่นะอยู่เกาะๆเนี่ยเออตัวนึงก็มีแปน้นละพอเอาเล็กอีกแบบเออมีไม่แป้นอยูุลมพี่นะ้องไม่แป้นห้องมองข้าหนังไฟนี่แล้วก็เล็กยันมัน,มนใหม่มันห่อนเนาะเออนี่พี่น้องอยู่นะแถวเขตนี่บูมี่เลยบัดสีดังเต่าเนาะชนหน่อยเนาะชนหน่อยบูมี่อือจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศแบบสี่หาสิบป okay, ีหลังคือเก่าอ่ะเพาไปเบ่งป่าก่อนมาพูดว่าตัวหน่อยตัวใหญ่เพื่อขืนมาล่ะมันกำลังคั่วอยู่ตัวใหญ่เติบปลาคอหรือว่าปลาซอนปลาคอปลาซอนปลาซอนแม่เติบเนาะก็เหมาไปเซฟไปคือเก่ามีเท่าสิเป็นผู้บรรยายเรียกคำอ้าเรน ตัวใหญเติบกินหาวคนผู้ดีงามจำเนี่แลก็ตังโซเกตโ,โคกตำหมกเพ็รเพิ่นโคกกัะบูหานบูฮานออโคกสมัยตะเกาไนี่ีน้อโคกมาตำได้ไรกับบมีแตกนะโบมีแตกควนนกอนนีนนกเห็น,น,นเดีย,ยตำไปโลตำแห้งยามือเล่นสายตา ต้มประคอใส่นมใม่สมมันก็บเบิดตอนนั้นแหละเนพ็่อนเอ้ความแสบหม่อยเบลาตามเพชรเจลว่าอนี่นะเจวจำเออพเพปรเจวจำนะน้ะองก็ร่างเริ่มสิฟดที่ก็ขวป่าแล้วกากรตกช่วยขาวนี่ว่าอ,อันนี้นี่นะเดินซาลาเงอนว่า ปลาเดียนโดยปลาเดียนโดยปะเดียนโดยเออปะเดียนโดยเนาะภาษาประตูเขาด้ว่อันี้พระเนินวะปลาเดียนโดยบอนช่วยเขาเนาะเห็นมายว่าน้องทางลุมปะจิคิงไฟอากาศหนาวพี่น้องเลยมาแต่กายป่วยหรือว่าทางไหทางสวนก็จะฆ่ากันคิงไฟ พ่ามันหนาวอย่างนนี้อ,อากาศแย่หนาวอากาศอยู่ในหนาวกดทุกบอลเพตในเมืองในเมืองจะกับฝนตกกระทางเดินแบบฟ้าคุ้มคนอยู่ในฝนตกแล้วก็ทางกับเน่าจนนทางเที่ยวเย้อันนี้เพลินวบบเพลินเติมมะเพชรอันนี้นะพายบุฟองมะเพชรกับก้ามเอาโอ้นี่พี่น่อหน้าตาพี่ตะกินอยู่แล้วนี่เลยตัวติดเสียบขาดกี่ร้อยมันเนี่ยชุดแต่สีมือพัินแบบเพลิน เาสิตัดคุม,ปคมเป็นคุมเป็นคุมซีบคำอาสีบคำอาพุ่นเหนอนื้อิตัดเป็นคุมเป็นคุมเพื่อว่ามันจะซุกไงเนี่ยเนี่ยมันจังบอขับหมอเฮาอายุสามสี่คุมพีม่น้องเ,เ,เน,เเนียนี่แล้วเนาะหมอกระฟดเลยพูดจะปลาลรคเนาะคันหมอกระฟดนี่มันข้าวว่ามันเป็นอนี่ยไรข้าวเออมัเป็นตะกินต้องให้มมหมอ,อมันเดือยด้วยเพรามันฟดพี่น้องเดี๋ยวจฮะจาปลาลรค ฉันกินเันแถวห้านอาหารนี่หม้อเนึเงินได้รับสองแสนกี่คน่ะเออสองแสนเงินลาาเนาะอนสองแสนเงินลาถเงินลงนี่จักแสนเงินลงสองแสนสองแสน้าสองแสนหาเนาะสองแสนามสองแสนสามเดี๋ยวนี่เงินลงเขาขึ้นเงิจริงเขาลงเงินลงหรือว่าเงินเวียด่นหละพี่นงการต้มหม้อนึ่งในห้านี่กะ ประมาณแสนหนึ่งหรือแสนปลายพี่น้องเลยเงินลงกับแสนชามทาเงินลาวกับเงินเก็บเท่านี้เป็นแสนหนึ่งแต่เป็นเงินไทยกับประมาณสองร้อยบาทพี่น้องถือว่าแทงเสริปอันนี้เพิ่นไปหาเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าถึงหม้อผมแล้วถึงเบ็ดเออถึงเบ็ดเบ็ดปักเพิ่นแน่แนวนี้นี่เบ็ดปัก ปลาคอก็ต้องบิดปลกอยู่แล้วใส่แถวหัวเท้าหงบริเวณนีได้เส้แล้ะน่องใช่ไหมเออใส่แถวาสิแม่เออใส่ยุ้ยเส้นละน่องคืนนี้ซองซองมงเดี๋ยวในบรรน้องประมาณอยู่นี่อันนี้พี่น้องอันนี้เป็นตัวเห็นพี่น้องเห็นอบที่ว่าราคาแพงที่สุดได้ในแต่ในบรรดาเห็นโอ้ข้าวก็กินเนาะจะคองกันเล่นกันนะใส่หมวกรุ๊บตลอด อ้ว <laughs> มคือแมวขักแน่แด้หนิได้เบิร <c oughs> ์กเออของเบิร์กแจกของบิกแ,แม่นันเทนมมเน่มมเนี่ยขึ้นแมวเนาะแมชดได้กล้วยด้วยเห็นมันกิ่นนะเออหนิเอาไปได้ไปได้หนิได้เบิร์กกล้วยมันมันก็กินได้เนาะเบิร์กโอ้ตัวนั้นตัวแม่เนียตัวตนี้ตัวแมย์เนาะ ตัวแม่นี่มันชิบุมากอกไปใช้อยู่แต่ในขอกหรือว่าในหูอ่มันอยู่ในหูในทับไปใช้กรบอาอ่ะมอทเทิร์นี่ลอดี้แบบฮาวตลอดมอทเทิร์นี่โนอนี่มันอ่ะอุ้ยลุยอยู่นี่มากนันไปคล้ายอยู่น,นั่นประมาณเท่าไหร่ครับมาโลหนึ่งนี่ โลนึงสามานันสามนันลงโอ้นี่พี่นอ้องโลนึงสามนันลงเงินล้านนี่หดเท่าไดเงินเหลาว่องล้านแปดอ๋โลนึงเงินล่าสองล้านแปดพี่น้องเองินเวียดสามนันลงเห็นอมอันนี่เห็นที่ว่าแพงที่สุดแพงกว่าหมูเนาะไม่บรรดาเห็นบอเ่ โปาลไหมเ้เงียบแจมแซบอยู่เหล่าคนห้ตากรอกอันจุดบ่บึงเลอเกือีใช่เกี่ยมสถาทานทีไม่น้องเลยได้อันโดยจะอยเราจะกินอยู่นี่แล้วเนนแต่แกงเน่อากาศร่มบบ่อยน้อยหนึ่งลวีอทีมงานเรารตารดกปนบหไหมจันม่วมนะ่ ส่เลยลักสูงอีกเออเกือเวียดเกือขาวบกเกือยังไม่ได้อบอันนี้เนาะนี่ใส่ไล้เข so, you know? right. oh, oh, oh the ้มไล้ใส่หน่อยเข้มหน่อยท้งหนึ่งก็ประมาณสามพันสี่พนี่แหละเป็นลักตานี่เาเนี่ชิพันดวงบอเออชิพันดงประมาณหาหกพันแล้วเนาะอันนแวะปเวียดยาว สิพ ok so, ันดงพี okay. ่น้องกันว่าประมาณ6กพันเหรอหกพันเจ็ดเอเงินไทยก็ประมาณกุ๊กมาสิบบาทหรือเศ้าบาทนี่แหละอีกตรงหนึ่งเอาเห็นยังไง้างยังอยู่ใกล้ชายแดนก่ว่าเอาคนละเป็นอะไรเซฟเฮากำลังกำลังโอเคกำลังสีชุกอข้างนอกิเมาว่าอะไรเปร็ฮ็ดแจ้วตัวนึ่ หมอหมอกำลังปวดคุณบอกไงมึงไงจะเสียบได้อยบบน,นะมันกำลังใส่พวกโบวัวหอมว่ามันเด็กซุกแล้วมันไหนะถ้าเริ่มเหี้ยขาวนี่ยแหละไพ่คับนะตอนนี้เวลาก็ประมาณ12โมงครึ่งหน่อยหน่อยยังไม่ได้กินข้าวเทียงก็เลยเหตุแบบชินน้นเงแรงหน่อยหนึ่งอ้าชิบ เป็นอะไรรถชาิโอเค็นเรื่องอยู่เนาะเ็นเยาโอเคเลยเนาะไปมามาเด้อพี่น้องเด้อกินต้มปลาคอใส่นมไม่สมน้ำกันในเตียวยันบีเมนเดาเอาเนี่นี่พกำลังตักใส่ถัวยพี่น้องปลาคอคนี้นะมัดเหลือมันจะไตีปทุมไงแบไงปลากัวใหญ่เต๋อแอ้เป็นตะแเส็บด้วยนี่เด้อ

พอมีขีหมอกีมีมแต่ขีมือเรื่อยรือนบาทนีออเเนดืองนี่พอได้ด้พี่น้องเอ้ซอจอกอย่างมิงเลยนี่แล้วมาแก่ข้าวตลอดอามนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้นข้าน้ำกันตประคอสนมยสมนิมานี่ว่า

นี่เป็นฮักพี่น้องเอ้ยยึดคล้องประเพณีเพิ่นฮักพลระจอกละจอ,ะจอ,อก <c oughs> ติดบ้งางแต่ต้งขาแก่ข้าแก่ข้าวอมเมนต <c oughs> ์น,นั <c oughs> ่งเขได้บ้างได้เล่เน,น้า <c oughs> <c oughs>